ดึง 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 สวัสดีครับ พี่ๆ น้าๆ ที่ชอบหาอยู่หากิน คืออยากกินหยังก็ไปหา ได้บ่ได้ค่อยว่ากัน พบกับช่องหาหม่องไปแชนแนลครับ คลิปนี้ออกมาหาตกปลาที่อ่างเก็บน้ำหนองหมากแก้ว กับบรรยากาศเย็นๆ หนาวๆ เดี๋ยวไปเบิ่งที่เฮาสิใช้ตกมื้อนี้ครับ บรรยากาศยามเช้า นี่ชุดเบ็ดครับ นี่ชุดเหยื่อที่เฮาสิใช้ตีหน้าดิน เดี๋ยวลงเบ็ดไว้ก่อนครับ นี่ก็ได้ลงเบ็ดไว้รอหมู่กับเพื่อนๆที่ตามมาทีหลังครับ กับเหยื่อชุดแรก ชมรอลุ้นไปพร้อมกันครับ ปลาบ่กินก็เรื่องของปลา ได้ออกหมายมาก็พอแล้วครับ มีสายเขาครับพี่น้อง อัดติดพาไปเอาเบ็ด แต่ก็ได้โตอยู่ครับ ใส่สวยๆ แต้มแรกของมื้อนี้ครับ รอลุ้น รอชมไปพร้อมกันดีครับ เดี๋ยวเอาปลาไปเก็บก่อนครับ
ดึง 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 เดี๋ยวรอก่อน อยู่บ่
หนักอยู่ หนัก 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 หนัก
ปล่อยดึงมา เยอะมา เออ บ่ต้องมีแฮง เดี๋ยวเบิ่ง เอาไป ไป ไปตักแล้ว
เห็นอ่ะ
เดี๋ยววะ
โอ้ย มืด มืด มือตักครับ มือตัก มาแล้วครับ ปลาอะไรครับ ปลานิลเหรอ
เอาไปลึกๆ เลย
ตักเลยครับ มัด ได้แล้วหนึ่งแต้ม
มาได้นะ
ครับ มือพราน
ได้เพิ่มอีกแล้วครับ รอบบ่าย
ลุ้นกันยาวๆ
พาชมบรรยากาศตอนบ่ายๆครับ ไปแล้วแต้มหนึ่ง รอลุ้น น่าจะมีโตให้มาได้ลุ้นอีก
หาอย่างเนี่ยหลัง ต่อชื่อ <coughs> หลังที่สอง สายมันยืดขึ้นไปวืดเลยกว่าเมื่อกี้
นะถ้าเบิ่งอาการมัน
แต่เบิ่งอาการบ่
น้ำบ่ดิ
ฮะ อะไรวะเมื่อกี้
เนี่ยหลัง
เออฮะนะ มันยืดขึ้นไปเนี่ย
สายมันบ่ยัน
จะสายบนยอน
แล้ว
โอ้โห
ก็แนวตักตัก
เยอะนะตักมาตักไหม
อยู่บ่
ถึก
ตัวใหญ่อยู่
ไปยัง
ปลานิลน้อย ปลาตะเพียน
โอ้
ตะเพียนหรือนวลจันทร์ หนึ่งแต้มครับ
ตะเพียนใหญ่ครับ มาสองเที่ยงเลย
ติดเด้อติดเด้อ แต่ว่าติดต้นไม้ว่าเนี่ย
โอ้โห ดึงปลาใหญ่ครับ ติดขอนไม้แน่นอนครับงานนี้
ของ ดึงไหนดึงมาเลยวะ
บกคงบกคง
ข้ามเลยพี่ หมายถึงว่าดึงมันดู คือดึงไปอยู่ ดึงขึ้นมาดู
ยังไม่มาครับ ไม่รู้ว่าจะฟาวหรือ จะได้แต้ม
อยู่บ่ปาน เอาฟ้องกัน ฟ้องไป ดึงขึ้นมาลงไปยัง
เดี๋ยวปล่อยมันเลื่อนออกคนนี้
มันอยู่บ่
ดึงสองแล้วครับ ดึงสองยังไม่มาครับ ยังไม่เข้าฝั่ง ยังน็อกไม่ได้ครับ ยังน้ำแล้วครับ <laughs> ใส่เสื้อชูชีพลงน้ำครับ
ใจแห้วหรือจะ
จะได้แห้วหรือจะได้ตอขึ้นมาครับ
ใจแห้วหรือจะอะไร โอ้ เสียง
ไปแล้วครับ ทีมงานใส่ชูชีพแล้วครับ สงสัยจะหนักมากครับ ดึงไม่ขึ้นครับผม
ปลาของไปตื่นขึ้นเลย
ดึงไม่ขึ้นครับ ดึงไม่ขึ้น
ทุบขึ้นเลย
ลงแล้วครับ ลงไปแล้วครับ ลงไปเก็บแต้มแล้วครับ ไปแล้ว สงสัยจะใหญ่มากครับ น่าจะเป็นอีสกใหญ่ หลุดแท้ อยู่ไกลมากครับ
มันอยู่ปะ ไอ้นี่
ไอ้อยู่
ของอยู่วะ
บอกว่าของบ่ของ
ถึงไหมเยอะ
โอ้บ่ของบ่ของเดี๋ยวแนวตั้งให้ตอนแนวตั้งมาแล้ว
ดึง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 
โอ้โหใหญ่ครับตัวนี้ใหญ่ครับ
เอา ของอยู่วะ
บอกขวางบอกขวางดึงเลยมันดึงแง้งนะ มันอยู่ใกล้ๆนี่ก่อน
เอา
ของเตี้ย
บ่
อู้มันดึงมาปะ
อืม
มันดึงมาพี่
โอ้อยู่
อยู่
มันเรียนมาทั้ง ขวาอยู่ อ๋อ เดี๋ยวขึ้นเลยวะ
ยางมันนะแม่เจ้ายางมันนำ
บ่ยังลงไปเลยไหม
มาพี่ละมาพี่ละ
ลงกระชีพอชก โอ้ของแล้ววะ
บอกของบอกของ
บ่ของ
โอ้ของแล้ว
ไม่เห็นตีน้ำตีนั่น
ลงไปเอาลงไปเอา
แล้ววะ
ติดบ่ ดึงมาน่ะ
ของ
ของหยังของหยัง ลงลงเว้ยลงแก้เสียพระเดี๋ยวนี้
โอ้ยามบ่อยู่แล้ว
แก้เสียพระแม่
ย่านมันของอีหยังมาน้ำเนี่ย
อยู่
หนักจัง
ขอลองงานเบิ้ง
โอ้เนาะ
มันว่ามึงหยันเออหักไม่เลยเว้ย ลงไปเลย
ตามเอ็นไปแล้วครับตามเอ็นไปแล้วครับ นี่เบ็ดดึงไม่ขึ้นครับ
ถอดออกเสียนะ ทำนี่หนึ่ง
ค่อยๆดึงค่อยๆดึง
อย่าไปดึงไม่เด้ออย่าไปดึงเอ็นเด้อ ถอดออกมุดลงไป
ไปงานลงกี่มันดึงปื้ดเลยไหม
ถอดออก
มุดแล้วครับมุดแล้วครับ
แบกมึงเบิ่งดู
มุดมุด
เอา
มุดแล้วนะปลานะ เอา
ดึงยังอะนะ คือว่าจับเอาปลา
เนี่ย โอ้อยู่แม็กไปแม่แม็ก
อันนี้ไปซ่อน อู้ มาแล้วครับมาแล้วครับ
ปลานิล
ปลานิลเตี๋ยโอ้ปลา
จับมีแต่มันหมุดเลย
ปลานิลก็แห้งปลานั่นดิวะ <laughs>
ของยังมาวะ
เนี่ยครับได้ประมาณสักโลหนึ่ง2 โล
ชมผลงานมื้อนี้ครับ
ไม่มันไป อันนี้อยู่บ่อตอนเขาจุดเริ่มแรกนะมันไปม้วนอยู่หั่นน่ะ
ชมผลงานมื้อนี้ รอบเช้ารอบบ่าย
2 โมง
ขอบคุณที่ สำหรับติดตามรับชมคลิปนี้ครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ ฝาก กดติดตามกด Subscribe ถ้ามีข้อแนะนำติชม ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยครับ ขอบคุณครับ